ประธานนายชับคัตมีซีโยเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน กรุงทาชเคน ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอุซเบกิสถาน มีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่เจริญงอกงามมาด้วยดีกับสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะพยายามอย่างไม่ลดละ ในการผลักดันให้เกิดความร่วมมืออันยังประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว